Do it sometime.
I just wanna love for you really.
โอเคนะครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ว่าผมอีกแล้ว alien zone นะครับผมวันนี้เป็นวันที่ 14 นะครับผมเป็นวันสงกรานต์นี่เองครับผม 13 14 15 นะประมาณนี้ นะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นน้ำสงกรานต์กันดีกว่านะก็คือช่วงนี้มันเป็นภาวะโควิดใช่ไหมทุกคน ก็แบบหวังจะไปเล่นสงกรานต์แล้วแต่ว่ามีโควิดมาพอดีแล้วลอก3นะ มันไปเล่นไม่ได้มาเล่นในเกมกันดีกว่าทุกคนนะ นี่วันนี้ผมเตรียมของมานะครับผมแล้วก็เตรียมคนมาไม่เยอะนะน้อยอยู่นะ ผมเตรียมปืนฉีดน้ำมานะครับผมเฉพาะเล่นเฉพาะปืนฉีดน้ำกับ ระเบิดน้ำนะครับผม สองอย่างนี้นะแล้วก็ถอดเกราะนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะ โอเคครับคนพร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะทั้งหมดมี4คนนะครับผมเตรียมหาได้โอเคพี่จัดไป <coughs> มา เรามากดเริ่มกันเลยนะทุกคนมา เราจะเล่นเป็นระเบิดน้ำถอดเกราะนะครับผม โอเค มีดนี่ใช้ได้นะผมถ้ากระสุนหมดจริงๆนะ เจอหนึ่งแล้วครับเอ้ยคนนี้ใส่เกราะ บอกให้เขาถอดเกราะเขาใส่มาไงเนี่ย เชี่ยเอ็นเดสไอ้สัตว์ นี่ไอ้เหี้ยเป็นไงเล่า เดี๋ยวก่อนฮึบ เย็ดเคกระสุนแม่งน้อยกว่ากูอีก รู้สึกเอ็นเดสไม่ได้ซื้อปลอกกระสุนมานะ เฮ้ยเจอแล้ว ไม่ไหววะทุกคน เฮ้ยผมฆ่าตัวตาย <laughs> ไม่ได้คิว เย็ดเคนมบูดว่ะ นะทุกคนตอนนี้ ยิงเย็ดก่อนโอเคแตกหนึ่ง ฮึบ โดนหนีครับ โอเค สงกรานต์เว้ย ไปเฮ้ยเหี้ย ปืนฉีดน้ำนี่มันเป็นปืนแนวปืนระเบิดนะครับผมทุกคน แบบยิงพื้นก็โดน damage อะไม่จำเป็นต้องยิงโดนตัวก็ได้นะ เย็ดแค่ระเบิดน้ำ ไอ้สัตว์โหดเกินโหดเกิน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ได้แล้วครับ คุยยังไบไฟแล้วนะโฮ ขอสักหนึ่งคิวเจ๋ว เฮ้ยไอ้ชิบหาย ทุกคน เกิดวะเกิดวะ นมบูดเหรอ มาดิ ตอนนี้แบบ ยึดครอง stage หลักได้แล้วนะ เอ็นเดสครับโอ้โหไม่ไหววะ เอาไงอะ ABC นมบูดนะ ฮึบ <laughs> สู้ตายอะโคตรสู้ตายจัดอะ ABC นมบูดนี่รู้สึกไม่ได้ถอดเกราะนะครับผม คุยแล้ว คุยแล้ว เฮ้ย จะตายเลยทุกคนผมจะตาย อ้าว ABC นมบูดถอดเกราะแล้วว่ะ เย็ดเข้ตายไม่ไหว เฮ้ยทุกคนสกอร์ผมนำว่ะผมลาดเขาว่าได้นะที่นำเนี่ย ไม่มีว่ะอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงยุงข้างนะ ก็มาดิ เอาไปคนละเม็ดก่อนนี่ใคร ไอ้เหี้ยเอ็นเดสเอ็นเดส เอ็นเดสใจเย็น แจ๋ว ไม่จำเป็นต้องยิงพื้นตลอดเวลานะปืนนี้ยิงคนก็โดน damage แรงนะ แต่มันจะแบบ <laughs> เบาหน่อยนะ ขี้ลาดว่ะ ชิบหาย โอ้ยจะตายอยู่แล้วโอ้ ควิ่งระเบิดว่ะ ระเบิดน้ำด้วยนะ ผมจะเคลื่องไปตรงนี้นะทุกคนปึ๊บ ทูมไม่โดนใครเลยชิบหายเสียงอยู่ข้างหลังผมนะผมจะเอาตัวเอนเดสก่อน เจ็บแล้วอะโอเค เฮ้ยไอชิบหาย โอเคครับโดน1เม็ด อะไรอะไรอะไรทำอะไร จะทำอะไรกูล่ะ โอ้ยโดนลัดโอ้โดนลัด2ตัวเลย เย็ดเข้ คนชื่อเย็ดมันโหดจังวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราลุยเราต้องลุยแล้วครับ เพิ่งไปนี่ครับ โดนใครก็ไม่รู้ นี่ตัวนี้ เป็นไงเขาเรียกเคลี้ยงจากนู่นมานี่เลยนะ <laughs> ข้ามแมป โอ้ยลูกพ่อเอ้ย หลบ มันหลบไม่ค่อยพ้นนะมันเป็นระเบิดน้ำนะทุกคน แต่มันจะเบา โอ้โหไม่ไหวว่ะทุกคน เย็ดเคเอ็นเดสมา10แต่ผมจะชนะเลยเว้ย ผมมันเซียนระเบิดน้ำว่ะเซียนปืนน้ำว่ะ ขว้างลูกโป่งเลยนะ Fire the hole Reloading reloading reload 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 ก็มาดิ ใครกลัวมึงเอาใครกลัวมึงเอา <laughs> ถือมาตานอสจะต่อยผมเลยอะดูดิ โหดจัดเดี๋ยวเราอีกตาหนึ่งนะทุกคน โอเคครับผมเริ่มเกมที่2แล้วครับผม เดี๋ยวงัด damage มาเลย มา ปืนสุดแรงในเกมนะครับผมปืนฉีดน้ำผมชอบ reload มาดูดิมันชักเลยดูชึบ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 นี่ <laughs> คุณนะคุณผู้ชายน่าจะคุ้นๆกันนะครับผม เสียงปืนอยู่นี่ครับ อาชิบหายเอ็นเดสเกิดวะ ขอหนึ่งนัดก่อน reload เลย หุ้ยระเบิดน้ำไอชิบหายโดนเต็มว่ะ โอเคลัดมาได้ครับ ไม่ไหวทุกคน เย็ดเคพวกขว้างระเบิดน้ำกันแล้ววะ คนผมยอมไม่ได้ เขาน่าจะแอบกันอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวขว้างไว้ใหม่ เชี่ยติด เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมขว้างติดนะ ติดคือวะทุกคน เฮ้ย หายไปไหนวะ เสียงเงียบมากเลยนะทุกคน ไม่มีเสียงตีนไม่มีเสียงยิงปืนเลยได้ยินละ ยิงกันตรงนี้แหละจ้ะ มา ผมโดนสองทางเลยชิบหาย จะตายห่าวเนี่ยตายครับผมทุกคนตานี้ไม่ชนะแน่เลยวะ ตานี้เจอคนเกิด เดี๋ยว โอ้เขายิงกันแบบไกลมาก อยู่คนละที่กับที่ผมยิงเลย ได้ยินแล้วครับผมอยู่ตรงนี้ เสียงตีนซะดังเลยนะนี่แน่ นี่ อุ้ยเอ้า เกิดอะไรตรงนี้ล่ะพี่ เกิดอะไรตรงนี้ล่ะพี่ อุ้ยไม่ไหววะทุกคน ฝั่งนู้นยิงคมกว่า ระเบิดน้ำยิงหัวนี่โอ้โหไม่ไหวทุกคน โอ้ไม่ไหวจริงตอนนี้โอ้โหน้ำบูดแบบ0 คิวอะ ไม่ไหวนะ ตอนนี้ตึงจัดทุกคน เอ้าผมเดินติดอีก ใครจะมาลัดกูอีกอะ ปึ๊บ เอ้ยโอ้โห ผมโดนระเบิดน้ำว่ะ ผมเกิดอย่างไกลเลยทุกคนเขาบวกกันตรงนู้นนะเกิดคนละฝั่งเลยนะ ชิบหายอะ เต็มเต็มนี่โดนระเบิดน้ำผมเต็มเต็มว่ะ อุ้ยโอ้โหโดนอยู่ดีไม่ไหว ตอนนี้ตึงไม่ไหวตอนนี้ไม่ขึ้นเลย อุ้ยชัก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 จึ๊บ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 โอเคทุกคน2 คิว ไอ้เหี้ย โอ้โหไม่ไหวทุกคน สู้ไม่ได้ว่ะ เอนเดสมา18แล้วอะ โอ้ย ส่งเอนเดสแม่งเอ้า จิบหายกูยิงตั้งนาน นั่นเนี่ยเสียงเงียบจังวะ เฮ้ย เฮ้ย แหมเสียงสะดังเลยโอ้โห ไม่ไหวทุกคนตอนนี้ ยอมใจนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ไอ้เหี้ยตึงจัด หรือจะเอาอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งแล้วกันทุกคนเผื่อคลิปมันสั้นไปโอเคครับตาแถมนี่มีคนเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะจากแคนเอ็นนะเป็นเอ็นคิง โอเคครับตานี้ผมเปลี่ยนด่านนะแล้วก็มีคนเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับผมคือเอ็นคิงนี่เองนะ ไปเราไปเล่นกันเลย อือหือ เฮ้ยชิบหาย เอ็นคิงครับเอ็นคิง โอ้โหไม่ไหว ไม่ทันแกจริงๆ โอเคลาสองเลยแจ๋ว โอ้ เย็ดเช่ยิงไม่ลง โหแหววแล้วกู มาด่านรถไฟนี่ที่ผมเลือกเพราะว่าด่านมันเล็กนะครับผม ด่านมันเล็ก โอเค โอเค เฮ้ยผมโดนล้านผมโดนล้านทุกคน ช่วยด้วยช่วยด้วย อุ้ยเจ็บแล้วอ่ะโอ้ เย็ดเท่
Reloading.
เอาจนได้ทุกคน แจ๋ว อุ้ยไอ้เหี้ยมันเกิดอะไรข้างหน้ากูวะ โอเค โอ้ย จะตายห่าเอาทุกคน ไม่โดนหรอวะ ตรงนี้ นมบูด นมบูดจะแตกนมบูดแตกแล้ว ยิงหนึ่งยิงหนึ่ง ใครมันลุมกูวะ โอ้โห เย็ด XI ว่ะเล่นปืนฉีดน้ำคู่ด้วยนะครับ เกิดแล้วเกิดแล้วมันเกิด เกิดเหรอเกิดจัดเหรอ เย็ดแค่เดี๋ยวก่อน โอ้โห โอ้ย reload กระสุนไม่ทันละ แตกว่ะทุกคนไม่ไหว นูเนียจัด แจ๋วยืนยิงฟรีครับ ถึงข้างหลัง เจอแล้ว โอ้โหเดินอ้อมสุดชีวิต เกิน วน โอเค โดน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  โอเค สกอร์มานำแล้วครับ ตานี้ตึงตานี้ตึงบอกเลย ทุกคน หมดแล้วปวดหัววะ ปวดกระบาล ทีนี้ปวดกระบาลเลย โอ้โหโหดจัดบอกเลย เดี๋ยว ร้านใครก็ได้ก็ไม่รู้ทุกคน ใครอยู่ข้างในนี้วะ หมุนน้ำมันธานอสจะมาต่อยผมเลย เฮ็ดแค่เกิน อะไรเรา โอ้โดนล้านทุกคน แย่ว่ะ โดนล้านนะ โอเค โอ้ยโดนล้านอีกแล้วว่ะ โดนล้านไม่ไหว ยิงเข้าหัวเลยทุกคน เอาวะ ปืนสงกรานต์ยิงหัว <laughs> ชนะ ชนะเฉย โอเคทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะ คือแบบตึงเกิน เอาจริงๆก็เล่นสนุกนะทุกคนปืนฉีดน้ำอ่ะจริงๆใครที่แบบอยากจะเล่นนะก็ลองหาแบบรหัสมีปืนฉีดน้ำมาเล่นได้นะเพราะว่าอีเวนต์นี้ รู้สึกปืนฉีดน้ำยังไม่มานะต้องรอก่อนรอประมาณเย็นนี้เลย เพราะว่าเย็นนี้น่าจะรีอีเวนต์นะมันน่าจะมีสงกรานต์เข้ามาแล้ว โอเคก็คลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์นะใครไม่ชอบฝากกด subscribe สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับผม ไปแล้ว
Aku baru mandi, tak tuntuang, tak tuntuang, tapi masih cantik juga. Tak tuntuang, tak tuntuang, apalagi kalau sudah mandi, tak tuntuang, pasti cantik sekali.